สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมลักกี้คนดีคือคนรักแมวในคลิป Stardew Valley Diary หนึ่งร้อยสิบ วันตอนที่สามซึ่งเป็นตอนสุดท้ายแล้วชีวิตบ้านไร่เถียงนาน้อยใน Stardew Valley ตอนที่สามจะเป็นยังไงไปดูกันเลย จากตอนที่แล้วนะครับที่จบลงในวันที่หกสิบห้าซึ่งตรงกับวันที่เก้าฤดูใบไม้ร่วงในเกมเช้าวันที่หกสิบเจ็ดซึ่งตรงกับวันที่สิบเอ็ดฤดูใบไม้ร่วงในเกมมานีค้าสัตว์ได้มาหาเราที่บ้านเธอทักทายก่อนที่จะบอกว่าตอนนี้เธอกำลังฝึกแม่แพะสัตว์เลี้ยงของเธอให้พูดคำว่าสวัสดีค่ะว่วงที่ย้ายแพะบ้านไหนมันเว้าได้แม้มันจะไม่พูดแต่แม่แพะก็ชอบแครอทถ้ำเป็นอย่างมากแต่เธอกลัวที่จะลงไปในเหมืองเพื่อเก็บแครอทถ้ำเธอจึงวานให้เราถ้าวันไหนเราไปขุดแร่ในเหมืองแล้วเจอแครอทถ้ำก็นำไปฝากเธอหน่อยแต่ไอ้แครอทถ้ำเจ้าปัญหานี้ผมเจอมาก่อนหน้านี้แล้วแถมยังเก็บไว้ในหีบอีกต่างหากเวลาประมาณ สิบโมงเช้าในวันเดียวกันผมจึงนำแครอทถ้ำไปให้มานีทันทีมานีค้าสัตว์ดีใจเมื่อได้รับแครอทถ้ำของผมและเพราะเหตุนี้จึงทำให้เธอไว้ใจและผมก็สามารถเข้าห้องของเธอได้เพื่อไปเก็บกางเกงม่วงของนายกลูอิสที่เขาเคยถอดลืมไว้ซีกันแล้วก็ลืมนั่นลืมนี่เนาะ คืนวันที่หกสิบแปดซึ่งตรงกับวันที่สิบสองฤดูใบไม้ผลิในเกมผมได้เอากางเกงม่วงมาคืนให้นายกลูอิสเขาแปลกใจที่ผมตามหามาให้เขาได้จริงๆแถมยังบอกให้เราเก็บเรื่องนี้ให้เป็นความลับไม่ให้บอกใครว่านายกลูอิสนั้นเป็นผัวอีมานีในวันที่เจ็ดสิบสองซึ่งตรงกับวันที่สิบหกฤดูใบไม้ผลิในเกมในเมืองก็มีเทศกาล Stardew Valley Fair ซึ่งในวันนี้เราสามารถเอาผลผลิตที่ดีที่สุดมาโชว์และมีเกมต่างๆให้เล่นไม่ว่าจะเป็นยิงจานล่อนหรือตกปลา ในวันที่เจ็ดสิบห้าซึ่งตรงกับวันที่สิบเก้าฤดูใบไม้ผลิในเกมฮาร์รี่และเอมิลี่พี่สาวกำลังเถียงกันเรื่องทำความสะอาดบ้านเอมิลี่พี่สาวได้ให้เหตุผลว่าที่ฮาร์รี่ต้องทำความสะอาดบ้านในวันนี้ก็เพราะงานบ้านส่วนใหญ่เอมิลี่พี่สาวได้ทำไปแล้วและที่สำคัญฮาร์รี่เป็นน้องสาวจึงต้องช่วยพี่สาวสิและงานก็เข้าผู้เห็นเหตุการณ์ทันทีซึ่งนั่นก็คือผมนั่นเองผมจึงตอบไปว่าสูซองโตนี่หยุดเฮาได้แล้วแล้วก็ไปเก็บเฮียนเก็บซองให้มันแล้วทำความสะอาดกันได้แล้วแต่ฮาร์รี่ก็ยังปฏิเสธเสียงแข็งว่าจะไม่ทำเด็ดขาดแถมยังด่าผมว่าไอ้หน้าโง่อีกต่างหากเถียงเก่งแมงเถอะเนาะและสุดท้ายงานบ้านทำความสะอาดก็ตกเป็นของเอมิลี่พี่สาวอยู่ดีและค่ำวันเดียวกันเอบิเกลลูกสาวปีแอร์ค้าเมล็ดได้ชวนผมเข้าไปเล่นเกมในห้องของเธอแต่ด้วยความกากสัตว์หมาของผมเนี่ยผมจึงพาเธอแพ้ตั้งแต่ด่านแรก วันที่ แปดสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ฤดูใบไม้ผลิในเกม ผมตัดสินใจจ้างโรบินมาต่อเติมบ้านเถียงนาน้อยของผมให้ใหญ่ขึ้น โดยค่าใช้จ่ายก็คือเงิน หนึ่งหมื่น บาท และท่อนไม้ สี่ร้อยห้าสิบ ท่อน คืนวันที่ แปดสิบสาม ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ฤดูใบไม้ผลิในเกม ก็มีเทศกาลวันฮอลโลวีน โดยไฮไลท์ของงานก็คือเขาวงกตที่มีมือผุดขึ้นมาจากดิน อันนี้ไม่มั่นใจว่ามาจากหนังเรื่อง Evil Dead หรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจจริงๆ กระท่อมขาไก่ของบาบายาก้า แม่มดขี่ครก นิทานของรัสเซีย ใช่ครับ อันเดียวกันกับบาบายาก้าจอห์นวิกนั่นแหละ ทีวีจากหนังเรื่อง The Ring แมงมุมยักษ์จนถึงด้านในสุดเราจะได้รับ Golden Pumpkin ฟักทองทองคำเป็นรางวัล และวันต่อมาบ้านที่โรบินต่อเติมให้ก็เสร็จพอดี ซึ่งก็กว้างขวางพอสมควรแถมยังทำอาหารได้ต่างหาก วิธีทำก็แค่ดูรายการทำอาหารแล้วหาวัตถุดิบมาทำตามสูตรที่ได้ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ทิ้งไปนะนักเรียน เช้าวันที่ แปดสิบห้า ก็หมดฤดูใบไม้ผลิเข้าสู่วันที่หนึ่งฤดูหนาวในเกม ซึ่งฤดูหนาวนี้หิมะจะปกคลุมจนไม่สามารถปลูกพืชผักได้ทำให้ต้องเน้นไปที่การทำฟาร์ม ขุดเหมืองตกปลาแทน วันนี้ผมได้เจอตัวประหลาดร่างสีดำเมื่อมันรู้ว่าผมเจอ มันก็วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว วันที่ แปดสิบแปด ซึ่งตรงกับวันที่ สี่ ฤดูหนาวในเกม ผมได้เก็บของป่าประจำฤดูหนาวมาใส่แท่นหินจนครบ ซึ่งในฤดูหนาวนี้คือฤดูสุดท้าย ทำให้ของป่าประจำฤดูต่างๆ ทั้งหมดครบ เหล่าจูนิโมจึงซ่อมห้องที่แท่นหินนี้วางอยู่ ให้กลับมาใหม่เหมือนเดิม แถมยังไม่พอ คืนวันเดียวกัน พวกจูนิโมก็ซ่อมสะพานใหญ่ข้างๆถ้ำที่ขาดให้เดินข้ามได้อีกด้วย วันที่ เก้าสิบสอง ซึ่งตรงกับวันที่ แปด ฤดูหนาวในเกม ก็ถึงเทศกาลน้ำแข็ง ซึ่งจะจัดที่ป่าทะเลสาบหน้าร้านมานีคาสะหลายคนโชว์สเต็ปการแกะสลักน้ำแข็งบ้างก็ปั้นตุ๊กตาหิมะ และไฮไลท์ของงานนี้คือการตกปลาผ่านช่องน้ำแข็งใครตกได้เยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ และผู้ชนะในปีนี้ก็คือลัคกี้คนดีคือคนรักแมวคนนี้นี่เอง รางวัลที่ได้ก็คือหมวกกะลาสีเรือและอุปกรณ์ตกปลาอีกสามชิ้น วันต่อมาเมื่ออัปเกรดขวานธรรมดาเป็นขวานเงินแล้ว ผมจึงไปตัดทำลายท่อนไม้ท่อนใหญ่ที่อยู่ป่าทะเลสาบ ก็พบว่ามันคือพื้นที่ลับที่สามารถเข้าสำรวจได้ ภายในมีตอไม้ตัวสลัมและเทวรูปปริศนาตั้งอยู่ แถมยังมีบ่อน้ำให้ตกปลาอีกต่างหาก คืนวันที่ เเก้าสิบหก ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสอง ฤดูหนาวในเกม พวกจูนิโมไปทำตัวลับๆล่อๆตรงรถบัสที่จอดนิ่งตั้งแต่ต้นปี พอตื่นขึ้นมาอีกวันก็พบว่าแพมแม่ของเพนนีได้กลับมาทำงานขับรถบัสหลังจากที่สำเรเทเมาอยู่นาน เพียงซื้อตั๋ว ห้าร้อย บาท แพมจะพาเราไปส่งที่ทะเลทราย ซึ่งพื้นที่นี้จะมีร้านโอเอซิสที่จะขายเมล็ดพันธุ์ทุกฤดูแถมบางอย่างร้านปีแอร์ค้าเมล็ดก็ไม่มีขายให้อีกต่างหาก เรียกได้ว่าของบางอย่างก็จะเป็น Exclusive สำหรับโอเอซิสมีบ่อตกปลาที่ไม่รู้ว่าปลาแม่งสิเก่งไปไซกินยาบ้ามาบ่นี่ตกยากแม่งเนี่ยมีถ้ำที่ประตูล็อกอยู่ คืนวันที่ หนึ่งร้อย ซึ่งตรงกับวันที่ สิบหก ฤดูหนาวในเกม ที่ชายหาดมีตลาดมืด โดยตลาดมืดจะเป็นที่รวมตัวของพ่อค้าชาวเรือ รวมตัวกันจากทั่วสารทิศมีกาแฟสดขาย มีเรือดำน้ำที่จะพาเราไปตกปลาใต้ทะเลได้ และอื่นๆอีกมากมาย วันที่ หนึ่งร้อยสาม ซึ่งตรงกับวันที่ สิบเก้า ฤดูหนาวในเกม ผมขุดเหมืองไปจนถึงชั้นที่ หนึ่งร้อย ได้รางวัลเป็นหีบที่เปิดออกแล้วเราจะได้กิน Star Drop เป็นการตอบแทน วันที่ หนึ่งร้อยเก้า ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ฤดูหนาวในเกม ในเมืองมีการจัดงานเทศกาลให้ของขวัญ แต่วิธีการให้ก็คือเราห้ามบอกให้ใครรู้ว่าคู่ของเรานั้นเป็นใคร โดยคนจับคู่นั้นก็คือนายกลูอิสคนดีคนเดิมนั่นเอง คนที่ผมจะต้องให้ของขวัญก็คือ เจ ดี ที่อยู่บ้านข้างๆฮาร์รี่และเอมิลี่พี่สาว และคนที่ผมจะต้องรับของขวัญด้วยก็คือแพมแม่ของเพนนีนั่นเอง สรุป หนึ่งร้อยสิบ วันใน Stardew Valley ผมมีคอกไก่มีไก่สี่ตัว เป็ดสองตัว คอกวัว วัวสองตัว แพะหนึ่งตัว และบ้านที่ต่อเติมหนึ่งครั้ง เงิน สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสาม บาท ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Stardew Valley Diary หนึ่งร้อยสิบ วันตอนที่ สาม ตอนสุดท้าย ผมจะยังเก็บเซฟนี้ไว้เสมอเผื่ออนาคตอาจจะทำภาคต่อ กด Subscribe ไว้ชมคลิปต่อไปและคลิปอื่นๆ กดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ ส่วนคลิปนี้ผมลักกี้คนดีคือคนรักแมว สวัสดีครับ